ไอ้นะว้า
เดินเข้ามาข้างหน้านิดนึงลูกโอเค เสา
วันนี้เช้า
เขาบอก
เช้าคุณไหวใช่ไหม
วันนี้ว้ายสบาย
เห็นช็อตล่าสุดไปรั่วที่ไหนมาคะ ไปรั่วที่ไหนมาคะ
อันไหนดีกว่าอันไหนดีกว่า
แสดงว่ามีหลายอันเหรอ
อ๋อเหรอหนูไม่รู้พี่เห็นอันไหน
ล่าสุดไปปาร์ตี้อะไรมาสนุกสนานมีเอาแก้วใส่ติดกระเป๋ามา
อ๋อหนูไปร้านพี่บอยมาใช่ What happened ที่
อ่า เวีย
เออใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงหนูก็แค่ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเอากระเป๋าไปทำงานต่อแล้วแบบว่า ใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลย บอกพี่บอยว่าเดี๋ยวหนูเอาไปคืน
แสดงว่าตอน
จำได้ไหมคือไม่รู้ตัวเลย
มาอยู่ในกระเป๋าไม่รู้ตัวเลย
ไอ้จริงนะหนูบอกพี่บอยตรงนี้ว่าหนูขอโทษเดี๋ยวหนูเอาไปคืน <laughs> พี่อะ
ไอ้ยังไม่คืนอีกเหรอ
ยังพี่ยังอย่าคิดตังค์หนูก็พอ
เราคิดว่าเราเผลอหยิบมาเองหรือว่ามีใครแบบเอามาวางแล้วก็แบบแกล้งๆอ่า
อ๋อมีคนแกล้งไหมอาจจะเป็นไปได้
อ่า
อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเราจำไม่ได้เลยเหรอ
เออนี่
โอ้ภาพตัดตั้งแต่ตอนไหน
มันตัดภาพมันตัดกันเลย
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ค่อยรู้มันเป็นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
หรือมันเป็นแก้วเรานั่นแหละแล้วเราก็ อ๋อภาพตัดตอนไหนเอาดีกว่าวันนั้นอะภาพตัดตอนไหน
หนูจำไม่ได้อ่ะหนูจำไม่ได้
อะไรที่จำได้ รู้ตัวไหมคะกลับบ้านยังไง
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วย
อ่าปลอดอ่า
ยังดีไม่
มีผู้ช่วย
แสดงว่ามีคนมาส่งนั่นแหละปลอดภัยขับรถขับลา
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราสุด
ทุกครั้งไหมทุกปาร์ตี้ไหม
ทุกครั้งไหมเออ
ก็ไม่ทุกอันนะ เออเฮ้ยพี่ดูไม่มั่นใจในตัวหนูขนาดนั้นคือหนูไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ค่อยเวลาเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ ไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะเหมือนตัดสินใจแล้วว่าคนกลุ่มเนี้ยสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำให้
อ่า
ดีที่สุด
เราก็เลยทำให้ดีที่สุดด้วยการเอาแก้วกลับบ้านเลยถูกไหม
ทำให้ดี ค่ะ
เพราะว่าแพทมีนิยาม
ใช่ค่ะ
เห็นว่าแพทมีนิยามว่า ถ้าไอ้นี่เราต้องแบบ
ให้สุด
ให้สุด
เพราะว่าเรา
ไม่
ชีวิตเรามันมีแค่วันเดียวเราต้องใช้สุดแต่งานเราต้องไม่เสีย
จริงๆจริงๆจริงๆหนูก็คิดว่าแบบ
นิยามอย่าแพ้
เออชีวิตก็ อยากทำอะไรทำอ่ะอยากใช้อะไรใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เราเป็นคนมี
เออ
concept ชัดเจน
ใช่
ในการใช้ชีวิต
หนูเขินเหมือนกันที่จะพูดอ่ะ <laughs> จริงๆแล้ว
คนแซวเยอะไหมคะช็อตนั้น
ก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พี่ พี่อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้หนูขอเรียงก่อน <laughs> คือหนูอะหนูก็โพสต์ว่าแบบเออขอโทษที่เอาคืนมาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บนับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่คาเมลน้องพี่บอยเขาก็เออเม้นต์มาว่าแบบ
เอาแก้วมา อ๋อ
เดี๋ยวจะ เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปคืนเดี๋ยวหนูเอาไปคืน เพราะว่าบางร้านหนูก็ไม่คืนบางร้านหนูก็แบบเนียนๆไปเลย
แล้วตอนที่เรา
นอกจากแก้วเนี่ยเคยติดอะไรกลับบ้านที่แบบหนักกว่าแก้วไหม
กลวย
อย่างอื่นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
เคยมีติดไม้ติดมือมา
มีกลวยใช่ไหม
น่า น่าจะกลวยจราจรอะไรอย่างเงี้ยมั้งสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่
แต่คือหนูอ่ะจะมีแบบ อัลบั้มเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเปิดให้ดู
เดี๋ยวนะ
อย่าเปิดดีกว่า
แพทถึงขั้นมีอัลบั้มเก็บไว้แปลว่ามันต้องหลายรูปนะต้องเยอะนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรคือการเอากลวยจราจรกลับ
เก็บไว้ดูไว้เป็นความทรงจำว่าแบบว่าเคยทำอะไรไม่ดีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะคือจริงๆจริงๆคือป๊าป๊ามาม้าหนูแบบสอนหนูมาดีมากนะแต่ว่าคือส่วนเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นความสามารถพิเศษของหนูเอง
อ๋อ
เออ
ฉะนั้นอย่าไปว่าเขา
แสดงว่ามีคนไอ้นี่เหรอคะเรื่องคอมเมนต์พวกเนี้ยเราถึงได้ต้องรีบแบบว่าออกตัวให้คุณพ่อคุณแม่ว่าอย่า
มีดราม่าเหรอ
อะไรนะ
ไปว่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าแบบปล่อยฟรีแต่ว่าป๊าป๊ามาม้าหนูก็เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าอยากทำอะไรทำขอให้กลับบ้านก็พออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
แล้วก็เชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ
คือป๊าป๊ามาม้าเขาจะเป็น
มากกว่านี้
feel แบบว่ามั่นใจว่าหนูกลับบ้านเพราะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ หนูเป็นคนติดเตียงมากอ่ะหนูแบบว่าไม่ว่าจะอยู่ไหนคือจิตใต้สำนึกลึกๆของหนูก็คือต้องกลับบ้านต้องได้กลิ่นหมอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่กลับบ้านหนูว่ามันสภาพไหนว่ากัน
ส่วนใหญ่จะสภาพไหน
แต่สิ่งที่เราเอามาเราก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครหรือสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้แบบไป มีผลกระทบกับใครใช่ไหม
ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าไอ้สิ่ง
ติดไม้ติดมือกลับมาในแต่ละ
ติดมาหรือว่า
หรือสิ่งที่เราแบบอาจจะไปรั่วที่ไหนมาอะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้กระทบใครใช่ไหม
อ๋อ หนูว่าไม่นะหนูอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบพร้อมที่จะขอโทษ
แต่ขออีกวันหนึ่งใช่ไหมขอตั้งสติก่อน
<laughs> พร้อมที่จะแก้ไข
ส่วนใหญ่สติก็คือจะมาอีกวันหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
อ่า
แต่เราก็ได้ชนแก้วกับตำนานใดๆที่เราอยากชนแล้วนะพี่ป๊อก
อ
เอมมี่พี่เอ๋มมี่เออ
อ จริงๆหนูเอาจริงๆนะหลังจากปีเนี้ย เพื่อนอย่าเพิ่งแต่งงานนะหนูแบบ เหนื่อยกับงานแต่งเพื่อนมากอย่าเพิ่งแต่งงานกัน
อ่า
จริงๆอาจจะขอพักก่อน
ผมไปทำวีรกรรมมางานแต่งล่าสุด
เราก็เต็มที่กับเขาแล้วแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว
เออไอ้
ขอย้อนไปช็อตเอาอะไรนะกลวยจราจรกลับบ้านอันนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ป่วย
งานแต่งเพื่อนค่ะ
up level ขึ้นแบบกลวยเลยนะ
งานแต่งเพื่อนหนูอะไรเงี้ยเพื่อนสนิทสนิทมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลวยอยู่ในงานเหรอคะ
หนูจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนแต่หนูรู้แค่ว่าแบบ
มาอยู่ลานจอดรถแล้วเธอก็เล่นแล้วเธอก็เข้า
แต่เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแบบว่าเหมือนนอนแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นตอนที่ตื่นมาว่ามันอยู่
แล้วหนูก็คว้ากลับบ้าน
หนูเอาไปคืนหนูเอาไปคืนเพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยงานแต่งเพื่อนสนิทเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกผิดมากก็ไม่ทำอีกแล้วจะพยายามบอกตัวเองว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก
ไม่โดนแซวว่าลักทรัพย์ลักอะไรใช่ไหม
หนูกลัวหนูจริงๆหนูกลัววันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นมาก
ทำลายทรัพย์สินของแบบ ทำลายทรัพย์สินของ
หนูไม่ได้ทำลาย
ราชการอะไรแบบเนี้ย
หนูไม่เคยทำลายหนูไม่เคยทำลายใครแต่ว่าแบบ ก็ หลังก็คือบอกเพื่อนทุกคนเหมือนกันว่า ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยจัดแจงถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า กลายเป็นว่าเราเป็นคนสร้างตำนานในหลายๆเรื่องราวภูมิใจดีไหมภูมิใจไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
ก็ไม่จริงๆหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าคือส่วนมากหนูไม่เคยโพสต์อะไรเองเลย
อ๋อ อ๋
หนู จะไม่แบบไม่เคยโพสต์อะไรเองเลยหรือว่าแบบหลายๆคอนเทนต์ที่เห็นในโซเชียลอะไรเงี้ยหนูไม่ได้เป็นคนโพสต์เอง <laughs> ก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นหรือบางทีตื่นมาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยอยากดูอะไรเลยอ่ะ มันจะแบบว่า มันเขินนะพี่มันเขินมันเขิน
คนแซวแซวเยอะไหมแพท
หลังๆมาคนแซวเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนชอบเอาไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบเขินอ่ะ
แต่ยังไม่มีใครมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไรแรงๆใช่ไหมคะ
หนูไม่ค่อยอ่านด้วย
อ๋อ
เออหนูไม่ค่อยอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูเฉยๆกับคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอ่านมากกว่า
ซึ่งแฟนเรารับได้ตรงนี้
แฟนหนูรับได้ หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
อ๋อ
ฉันชอบคำนี้ฉันชอบคำนี้เธอมาก
เขาภูมิใจเดี๋ยวก่อน ได้มีเดี๋ยวก่อนเขาภูมิใจกับตำนานแบบนี้
ฉันชอบคำนี้เธอมาก
หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
ของหนู เหรอ
ถามเขาแล้ว
แสดงว่าเขาก็มีคอมเมนต์อะไรกับพฤติกรรมอะไรของเรา
เออ
เออไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากแต่ว่าเขาขอให้ make sure ว่าเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อันนี้เขาชมกับตัวเราเอง
อะไรนะคะ
ต่อหน้าหรือยังที่บอกว่าน่าจะภูมิใจอะไรแบบเนี้ยเออ
หนูคิดเอง
อันนี้หรือว่าคิดเอง
หนูคิดเอง
เสียงในหัวเราเสียงในหัว
คิดเองว่า
เสียงในหัวแบบ
หนูคิดเองหนูคิดเองหนูว่าแบบ
อ๋อ
แววตานั้นต้องภูมิใจในตัวเราแน่
อ๋อ หรือว่าต้องกลับไปถามให้แบบชัดๆไปเลยว่าเธอภูมิใจกับในตัวฉันไหม
ๆบางทีสิ่งที่เราคิดเองอาจจะดีที่สุด
อ๋อจะได้ โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ฉันชอบที่เธอจำอะไรไม่ได้เลย
ขอลูก
พี่แพทอินเสิร์ต
โอเคครับ
มาจากมา
ครับ หนูหัวเมือกมากตอนเนี้ย
ร้อนเนี่ยสวย
แพทฝั่งนี้หน่อยนะ
ไอเดีย
หนึ่งสองสามโอเค
แพทตรงนี้หน่อยนะหนึ่งสอง
เนี่ยตรงนี้ กินมะจ่างโรงงานเลยป่ะลูก ไป